มาที่ปทุมธานีในพื้นที่ลาดหลุมแก้วนะคะเพื่อนบ้านมหาภัยของผู้รับเหมาสิบล้อค่ะเข้าบ้านเพื่อนบ้านไปขโมยของเขาแล้วก็ไปขายต่อร้านมือสองทำเอาเพื่อนบ้านที่ถูกขโมยเนี่ยโอดเลยบอกว่าโดนขโมยจนของแทบหมดบ้านแล้วอ่ะก็เลยต้องมาขอความช่วยเหลือและเนี่ยมีภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นตอนมางัดด้วยนะคะช่างมีความเพียรพยายามไปร้องกับทางเพจสายใหม่ต้องรอดด้วยไปคุยกับคุณเอกภพเหลืองประเสริฐนะคะบอกว่าเพื่อนบ้านเนี่ยขโมยของในบ้านเนี่ย ปีที่ผ่านมาเนี่ยสิบกว่าครั้งแล้วคุณคะเขาปิดบ้านยังไงก็โดนแงะเนี่ยเดี๋ยวบางทีก็ไม่ใส่เสื้อบางทีก็ใส่เสื้อมาคือสารพัดเลยนะคะกล้องวงจรปิดจับภาพชัดเจนแต่ตำรวจไม่จับค่ะผู้เสียหายบอกว่าเธอเนี่ยเป็นผู้รับเหมารถสิบล้อที่รับจ้างอยู่ในพื้นที่จังหวัดสระบุรีมีโกดังเก็บอะไหล่สิบล้ออยู่ในพื้นที่ลาดหลุมแก้วก็นานๆก็เข้ามาดูทีหนึ่ง เดือนกุมภาพันธ์ปีหกหกค่ะกลับไปที่บ้านพบว่าบ้านถูกงัด ขโมยทรัพย์สินต่างๆในบ้านหายไปหลายอย่างอลูมิเนียมอะไหล่รถสิบล้อเอ่ยสายไฟเอ่ยก็ไปแจ้งความเอาไว้ที่โรงพักลาดหลุมแก้วแต่ชุดสืบสวนหาตัวคนร้ายไม่เจอหลังจากนั้นก็ยังถูกคนร้ายเนี่ยงัดบ้านขโมยของมากกว่าสิบครั้งช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ย เธอเธอบอกว่าอย่างนี้ช่วงแรกไม่รู้ว่าคนร้ายเป็นใครก็เลยติดกล้องวงจรปิดติดหลายตัวเลยนะคะจนสามารถบันทึกภาพผู้ก่อเหตุเอาไว้ได้ก็ถึงได้รู้ว่าเป็นเพื่อนบ้านซึ่งอยู่บ้านตรงกันข้ามกันพฤติการก็คืองัดบ้านไม่ว่าจะเป็นประตูหน้าต่างนะคะมีภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยบันทึกภาพตอนที่คนร้ายกำลังงัดเข้าทางหน้าต่างแล้วก็ปีนเข้าไปทยอยขนของในบ้านออกไปจนเกือบหมดที่เหลือจะทนก็คือคนร้ายเนี่ยขโมยทรัพย์สินในบ้านไปจนแบบ จนแทบหมดแล้วอะไม่เหลืออะไรจะให้ขโมยแล้วอะ ของที่คนร้ายบุกย้อนเข้ามาขโมยอีกเอาอะไรไปรู้ไหมคะก็คือกล้องวงจรปิดที่เอาไว้บันทึกภาพคนร้ายอะไรค่ะเธอบอกว่ามันหมดความอดทนแล้วจริงๆก็เลยขอให้ตำรวจโรงพักลาดหลุมแก้วช่วยจับกุมตัวหน่อยได้ไหมเพราะว่าคนร้ายเนี่ยย่ามใจถึงขั้นที่ว่า พาเมียมาขโมยด้วยนะคะคนเดียวขนของไม่ไหวอ่ะเธอเนี่ยไปติดตามถามความคืบหน้าของคดีที่โรงพักลาดหลุมแก้วหลายต่อหลายครั้งชุดสืบสวนเปลี่ยนไปแล้วหลายชุดชุดล่าสุดที่มารับผิดชอบก็สัญญากับเธอบอกว่าขอเวลา สองสาม วันดำเนินการได้แน่นอนเธอบอกมันเหลือจะทนแล้วจริงๆเพราะว่าในบ้านอ่ะในโกดังเนี่ยมันไม่เหลืออะไรให้ขโมยแล้วนะเธอรู้ข้อมูลแม้กระทั่งว่าคนร้ายเนี่ยเป็นคนว่างงานแล้วมีประวัติติดยาขโมยทรัพย์สินชาวบ้านในละแวกใกล้เคียงมาหลายครั้งแต่ตำรวจก็ไม่จับสักทีแถมไอ้ของที่ขโมยออกมาเนี่ยนะคะเอาไปขายต่อที่ร้านรับซื้อของเก่าซึ่งก็รู้จักกับญาติของเธอสามารถเก็บรวบรวมหลักฐานการนำของกลางไปขายได้หลายรายการแล้วก็เอาไปยื่นให้ตำรวจดำเนินการค่ะเธอบอกว่าหลักฐานมันครบพร้อมขนาดนี้ขอร้องจับสักทีเถอะ
คือแบบว่าจุกอกแล้วบอกไม่ถูกแล้ว
เรารู้ตั้งแต่แรกว่าเป็นเขาเอา
ก็คิด เรากล่าวหาเขาไม่ได้อะพี่เราเราก็ไม่กล้าพูดแต่หนูคิดว่าใช่เพราะมันไม่มีบ้านไหนแล้วอะพี่
เออ คือตอนแรกที่ยังไม่ติดกล้องเนี่ยก็ก้ำกึ่งอยู่ว่ากันเถอะใช่ไม่ใช่วะ
ใช่ค่ะแต่
พอติดกล้องแล้วเห็นว่าใช่เนี่ยตอนนั้นรู้สึกยังไงเอาความรู้สึกตอนนั้นเลย
ตอนนั้นก็คือ
สรุปแล้วจับได้แล้วนะคะในเบิร์ดกับเมียตำรวจโรงพักลาดหลุมแก้วจับอย่างรวดเร็วเลยค่ะทีนี้ในเบิร์ดกับเมีย
หงุดหงิดแต่ทำอะไรไม่ได้
ในเบิร์ดยอมรับสารภาพว่าก็พาเมียไปขโมยของจริงๆแต่โหขโมยออกมาขายได้ไม่กี่บาทหรอกเขาบอกว่าเขาขโมยพวกขอบหน้าต่างอลูมิเนียมที่มันน้ำหนักเบาๆไม่ใช่อะไหล่รถสิบล้ออย่างที่ผู้เสียหายบอกซะหน่อยก็ไม่ใช่ว่าไม่รู้สึกผิดนะผมขอโทษละกันแล้วผมจะไม่ทำอีกแล้วนะคะก็ถูกแจ้งข้อหาทั้งคดียาเสพติดรวมไปถึงคดีลักทรัพย์ด้วยค่ะ